วู
有限なる来
้ Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Lakoi ในรีวิวไอดีตอนที่ 113 นะครับ ผมอยู่กับไอดีของคุณตั้มขานะฮะ AR 57 ตูมดีลุกออฟมอนสเตดเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะจัดทีมแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะกับ ID นี้ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Lakoi Play เช่นเคยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ เอาแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอ้โห อาวุธ 5 ดาวใช้ได้นะ มีอาวุธประจำตัว 1 2 3 ตัวเลยนะ แล้วก็โดนัทแน่นอนนะโคโคมิต้องมีโดนัทนะครับสำหรับ ID นี้เนี่ย เราจะต้องลองเล่นโคโคมิสายโดนัทในอบิสดูซะหน่อยแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ทำไมอาวุธเลเวล 87 นะครับ ไม่ยอมอัพ 90 ด้วยนะครับ ID นี้เนี่ยดูอาวุธเนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าสังเกตว่าเวล 90 เต็มเต็มหลายชิ้นมากๆนะครับ แต่ได้อาวุธก็หมดเช่นกันนะ <laughs> ก็ถ้าจะได้อาวุธชิ้นใหม่มาก็คงต้องหาแร่กันนานอยู่นะ มีคริสตัลไหม มาดูกันว่าเขามีคริสตัลกี่ชิ้น โอ้ มี1,600ชิ้น ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้ตัวละคร โอ้ ตัวเยอะ ตัวเยอะ ตัวเยอะมาไล่ดูกันเลยดีกว่า มีอิโตะนะครับ เวล 90 ถือดาบไวท์บลายขัด 1นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเพิ่มนะครับ artifact เซตเต็มหมดเลยนะ ว้าว อิโตะสายฟรี อัพเต็มวะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะแรงแค่ไหนนะแบบ แต่ว่าผมว่าดาบมันขัด 1อาจจะยังไม่มากขนาดนั้นไหม เพราะว่าไวท์บลายเนี่ยเอาจริงถ้าให้เทพๆเนี่ยคือขัด 5 ไปเลยนะ คือเทพมากๆนะครับ ไปต่อที่จงหลี จงหลีถือหอก HP ขัด 5 ใส่เซต4 Tenacity นะฮะ ว้าว talent 10 2 อันเลย โคโคมินะครับผม สายโดนัทอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็เป็น artifact เซตหอยประจำตัวนะครับ ชิ้นเดียวกัน เซตเดียวกัน 5 ชิ้นเลยด้วยนะฮะ โอเค โอ้ พรสวรรค์อัพเยอะนะ เวลก็เต็ม การยูนะครับ ถือเอมอส แล้วก็ใส่เซต Wanderer Trope โอเค ก็เทพๆไปนะ ทุก 4 ตัวแรกที่ดูมาเนี่ยก็ดูเต็มแล้วนะ การยูก็ crit rate crit damage ก็พอได้อยู่เลยนะ อาเบโด อาเบโด อาเบโดยังไม่เต็มนะ บวก8บวก12กำลังสงสัยกำลังอัพ artifact อยู่ โอเค ไม่เป็นไร คาซึฮะ คาซึฮะถือดาบ Freedom Swan EM 950 นะครับ ก็ผ่านนะฮะ อายากะ crit rate 55 crit damage 173 crit rate เยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นดาบเจดนะครับ ก็เข้าใจได้ แล้วก็เป็นเซตน้ำแข็งนะเทพเทพไป ไรเดนโชกุน ถืออาวุธประจำตัว crit rate 45 crit damage 100 น่าจะได้มากกว่านี้นะ ผมว่าไรเดนนี้น่าจะมีบางชิ้นที่ไม่ค่อยดีปะอันนี้ชิ้นนี้ก็ดี ชิ้นนี้ก็ดี นี่เจอแล้ว ชิ้นนี้ไม่มี crit rate crit damage เลยนะครับ นาฬิกา Energy Recharge บวก Defense แล้วก็ถ้วยด้วยนะเป็นถ้วย Electro นะ แล้วก็เป็นหัว crit rate ว้าวแต่หัวนี้อย่างเทพนะ ว้าว ถ้าเคสแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนถ้วยเป็นถ้วย attack ได้อะอาจจะแรงขึ้นนะ ถ้วย attack อันนี้มี crit damage ด้วยแต่ อันนี้น่าจะยังดีไม่พอที่จะ up คือเป็นไปได้ว่าตอนฟาร์มเซตเนี่ยไม่รู้มีถ้วย attack ถ้วยอื่นด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามันเหลือน้อยจังเลย คือถ้วย attack เนี่ยมันหาง่ายกว่าถ้วย Electro แน่ๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดออฟรองมันดีกว่าเนี่ยก็จะทำให้ Raiden เก่งกว่าโดยเฉพาะถ้าใส่อาวุธประจำตัวนะฮะ ส่วนที่เหลือก็โอเคละที่เหลือโอเคละ นาฬิกามีเปลี่ยนไหมไหนดูสิ นาฬิกาก็ยังไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่เป็นไร ถือว่าผ่าน ถ้าเกลียใส่รัส แล้วก็เป็น Heart of Depth แต่ว่า artifact ตรงนี้ยังบวกไม่เต็มนะ ฮูเต๋า deathmatch ขัด1นะเป็น artifact เซตไฟผมคิดว่าน่าจะเป็นเซตเดียวกับดีลุกโอ้โห artifact เต็ม2ตัวเลยเหรอเนี่ย ฮูเต๋ากับดีลุก artifact เต็มทั้งคู่เลยนะ แจ่ม ซิงชิวใส่ดาบแซกขัด2โอ้นี่ไงมีฟาวเนียสขัด3อยู่ที่ฉีฉีนะ เข้าใจว่าถ้าเกิดซิงชิวมี crit rate มากกว่า 5% เนี่ย 16% นะ 16% รีวิวไอดีคลิปที่แล้ว crit rate 5% โอ้โหผมจำจนตายเลยเป็นแบบบทเรียนที่ได้จากการลงมือปฏิบัตินะมันจะฝังสมองมากกว่านะแต่ซิงชิว artifact ยังบวกไม่เต็มเลยนะ artifact ยังเหลือเยอะเลย C6 เบนเน็ตถือ Skyward Blade โอ้โหเทพเทพเบนเน็ต Skyward Blade นี่แบบเทพเทพเลยบอกเลย โอ้แต่ยังเลื่อนขั้นไม่สุดนะ
一体どこから。
เซียงหลิงถือ The Cat ขัด5โอเคสวยอยู่เป็น Crimson กับ Emblem นะ artifact เซียงหลิงไม่เต็มนะอันเนี้ยผมคิดว่า โยก artifact จากฮูเต๋าหรือดีลุกตัวใดตัวหนึ่งอ่ะไปให้เซียงหลิงใส่ได้นะน่าจะเป็นการอัปเกรดเซียงหลิงโดยที่ไม่ต้องใช้ทรัพยากรเพิ่ม นะครับ โอเคเริ่มที่เหลือเริ่มแบบปั้นไปสุดแล้วเวล70คือเท่าที่ดูเนี่ย ID นี้เนี่ย ตัวที่ปั้นเต็มเนี่ยมัน คือเขาไม่ได้ปั้นแบบแก๊งสามชาติเนี่ยแก๊งสามเทพเนี่ยแบบเต็มขนาดนั้นนะแบบเบนเน็ตก็เบนเน็ตดูเต็มสุดเพราะว่าเบนเน็ตมันใช้อะไรน้อยสุดแต่ซิงชิวกับเซียงหลิงเนี่ย artifact นะไม่รู้เพราะสลับไปสลับมาหรือเปล่านะ มาลองดูกันถ้าเราจะลงอบิสโดยใช้ ID นี้เนี่ยเราจะเอาตี้ไหนดีโอ้มีจัดตี้ National ไว้ด้วยแต่เป็น National ที่ไม่ค่อย full เท่าไหร่นะ ผมว่าเราลองเล่น National ได้นะ แล้วก็ตี้ข้างบนก็ให้ ayaka ลงไปกับโคโคมิเนี่ย ayaka ดาบเจด เดี๋ยวนะแล้ว มีตัวหนึ่งที่เราจะ test ว่าแรงแค่ไหนอ๋อนี่ไงโคโคมิไงที่เราอยาก test ว่าแรงแค่ไหน งั้นเราลองเล่นตี้ โคโคมิฝั่งหนึ่งแล้วลองตี้เล่นตี้ไรเดนฝั่งหนึ่งแล้วเราพยายาม burst บอสหมาโดยที่ไม่ให้มันเปิดโลกไหมคิดว่าทัน น่าจะทันนะเพราะขนาด ID ที่ใช้เงาเวล50ยังทันเลย แต่ถ้าเราจะเล่นแบบนั้นนะเราต้องทำการอัปเกรด artifact ให้2ตัวนี้หน่อยให้ซิงชิวกับเซียงหลิงหน่อย เฮ้ยหรือเราลองเล่นทาทาเกียเซียงหลิงดีวะ ทาทาเกียเซียงหลิง เบนเน็ตแล้วก็ตัวหินตัวหนึ่งไหมแล้วเราลองงัด damage จาก3ตัวเพราะว่า อุ้ยแต่ทาทาเกียก็ artifact ไม่เต็มเล่นไม่ได้เสียใจจัง artifact ไม่เต็ม artifact ตัวน้ำไม่เต็มสักตัวเลยฮะ Hydro damage อย่างมากแค่บวก8เองเพราะฉะนั้นเราจัดตี้ที่ให้ทาทาเกียกับเซียงซิงชิวเป็นตัวหลักไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ ไรเดนแล้วเอา อาจจะเป็นไรเดนเซียงหลิงคาซึฮะ ได้ไหม ไรเดนเซียงหลิงคาซึฮะเบนเน็ต damage มันจะพอ burst หมาหินไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะจัดตี้แบบไหนลงห้องล่างเพราะว่าห้องบนเนี่ย Abyss รอบนี้มันง่ายกว่าเยอะมันได้หลายอย่างแต่ห้องล่างเนี่ยมันต้องมีตัวหินหรือไม่ก็ต้อง burst บอสให้ทันใช่ไหม แต่ตี้น้ำแข็ง ID นี้ full ดีนะผมชอบ ID เนี่ยตี้น้ำแข็งเด็ดมากแบบ ayaka เต็มการยูเต็มโคโคมิเต็มเนี่ย ถ้ามีเฉินเหอด้วยคือแบบอัปเกรดไปอีกอะถ้าเปิดเฉินเหอด้วยนะแต่เฉินเหอเนี่ยเป็นตัวที่ optional มากๆคือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้แบบเสียหายอะไรมากมาย อิโตะไว้บลายขัดหนึ่งเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะแบกได้หรือเปล่าเพราะว่าด้วยอาวุธนะที่มันไม่ได้แบบไปสุดขนาดนั้นนะ ไปลอง Abyss กันดูเลยดีกว่า ผมรู้แล้วทุกคนเรามาลองเดินทางสายกลางกันผมคิดว่าเราเป็นแบบไรเดนกับเซียงหลิง2ตัว ไรเดน C0 ไรเดน C0 talent เวล10ใช่ไหมแล้วก็เซียงหลิง talent เวล11แล้วเดี๋ยวผมจะเอา artifact เซตไฟแบบเต็มๆมาให้ เซียงหลิงดูนี่เอาหมวก crit damage มา เอาหมวก crit damage แล้วก็ เอาถ้วยธาตุไฟ โอ้แต่ไม่มี crit rate เลยอะอยากได้ crit rate ด้วย หูถ้วยนี้ดีผมขอสลับ artifact เล่นหน่อยนะ ผมจะให้เซียงหลิงเป็นตัว damage หลักในนี้เลยนี่เอานาฬิกา EM มา แล้วก็ โอ้ขนนกอันนี้ดีจังเลย Crit rate 3 crit damage 158 crit <laughs> damage เยอะไปปะ แต่มันไม่มีหมวก crit rate เอ้ยมี 64 111โอ้สวยสวยสวย สวยสวยเลย นี่มี artifact เทพขึ้นอีก โอ้เซตไฟไอดีนี้ดีมากอะ68 119ว้าว Energy Recharge น้อยไปปะวะ Energy Recharge 140เองอะ ออฟลองไม่มี Energy Recharge เลยนะ แต่เราเล่นกับไรเดนกับเบนเน็ตอาจจะได้นะอาจจะพอนะแต่ผมไม่ชัวร์นะคือถ้าเซต emblem มันจะดีตรงที่ว่าเซต emblem มันได้ Energy Recharge จากตัวเซตเพิ่ม 20% แต่ว่าถ้าเราใส่เซตไฟอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีนะ อ่ะลองดูแล้วกันลองดูกันคือสมมติฐานของคลิปนี้คือเซียงหลิง ER 145เนี่ยกับไรเดนเบเน็ตพอไหม มาสมมติฐานนี้กัน ไป แล้วเดี๋ยวผมจะเอาจงหลีลงไปด้วยเอาแบบง่ายๆไม่ต้องรีบ เล่นแบบไม่ต้องรีบนะฮะ เอาแบบเราไปรีบฝั่งบนแทนฝั่งบนเอาเป็น ayaka โคโคมิการยูแล้วก็คาสึฮะนี่ห้องบนแบบรีบ แต่ห้องล่างเนี่ยไม่รีบเป็นไรเดนเซียงหลิงจงหลีเบนเน็ตอันนี้คือเอาจงหลีไปกันเหนียวเผื่อแบบบอสมันไม่ตายก็จะได้มีจงหลีคอยแบบ คอยทำลายไอตัวขาวๆได้นะครับ หมายถึงทำลายโล่บอสนั่นแหละนะครับ โอเคอ่ะมา เมื่อกี้เราได้ buff Abyss ที่ดีมากๆเลยนะเราได้ buff Abyss คือ Elemental Burst บวก 20% น่าจะง่ายขึ้น มั้งนะ
お触り禁止。
風を知れ。はっ。
踊りなさい。神里流
โอเคเรา burst ไปก่อนเลย
消滅。
เพราะเรารีบ
岩王帝君のために。
もみちばを散らまく惜しみ。風の赴く。
ご安心を。失礼。
แรงนะเนี่ย
ご助力を。
風を知れ。
失礼。桜吹雪。お触り禁止。
はっせいはっ。
ตัวนี้เหลือเลือดเยอะจัง ลงมาให้ตีซะดีๆลงมาให้ ayaka ดาบเจดฟาดซะดีๆนานจังเว้ย แอบนานนิดนึง <laughs> แอบนานนิดนึงแบบเรียง skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูว่า damage ห้องนี้ทันปะ เปิดอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
逃げ道はあります。
みんながそばにいてくれ。
師匠の技を食らいなさい。
天道万象。
อันนี้ ก็อันนี้
弱滅の時。
เอ้ยแรงแรงอยู่โอ้โหเร็วอยู่
新天道地。
熱々
โอ้แต่พลังงานเซียงหลิงขึ้นช้าจริงเห็นปะ Energy Recharge 140% เซียงหลิงนะครับ อันนี้เป็นการ test ว่าพลังงานจะ ได้ทันเปล่า
みんなは俺が守る。
やあ、スオパー。話が通じないなら。
岩山八九。
稲光、すなわち永遠なり。ふっはったてて
โอ้ ฟินฟินอยู่นะฟินฟินอยู่นะ
天理チョーク。
ก็โอเคนะ คือมันไม่ได้ช้ามันพลังงานมันไม่ทันทันที แต่มันก็ไม่ได้ช้าน่าเกลียดนะทุกคน คือมันไม่ได้ช้าน่าเกลียดอ่ะ มันพอได้อ่ะ แบบรอเบนเน็ตรีให้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
ふっふっはっやってと
เนี่ย3ดาวเลย โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้เซียงหลิง ER 140%มี buff Abyss บวก EM ด้วยอ่ะ หรือเราลองเลือกอันนี้ดี ผมว่าจะได้ผ่านบอสง่ายขึ้น Attack บวก 40%ไปเลย เพราะผมว่าห้องเนี่ยมันน่าจะยากกว่าอีกห้องหนึ่งนะ เออ เอาไหนดี อ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ถ้าไม่ผ่านเรารีได้ เอาอีกแล้ว ไอห้องหุ่นเนี่ยผมมึนตรงนี้ตลอดเลยแบบ มันต้องอยู่นิ่งๆไง เพื่อให้หุ่น2ตัวมันวิ่งมาพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดหุ่นมันอยู่แยกกันแบบเนี้ยมันทุกอย่างมันจะช้าไป
ご助力を。
เยอะมากเลยจริงผมแทบอยากจะรีเลยเนี่ย ผมว่าเราลองรีดูดีกว่า ลองรีดู เอาให้มันง่ายๆ เอาแบบเล่นท่าง่ายดีกว่า เนี่ยกด F แล้วอยู่นิ่งๆเนี่ย เอ้าไม่ได้อีกเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ รู้สึกต้องถอยมานิดนึงมั้งเดี๋ยวผมลองถอยมานิดนึง ลองกดกุญแจแล้วถอยมา โอเค นี่ไง มันทำท่าเดียวกันแล้ว เนี่ย ถ้ามันทำท่าเดียวกันเนี่ย ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะมันจะเดินมาพร้อมกันเห็นไหม
踊りなさい。
ง่ายขึ้นเยอะเลย
風雪の縮図。ご安心を。
風よ。
神里流。消滅。海のちぎりよ。
風の
โอ้ง่ายขึ้นเยอะจริง
雲の行くごと。
ง่ายขึ้นเยอะจริงๆ โอ้แล้วมีการยูบัฟด้วยโคตรแรงเมื่อกี้ ชุดเดียวแตกเลย อ่ะ เรามีเวลาตรงนี้นานๆหน่อย เพราะผมไม่ถูกกับไอหมานี่
剣女盤石。
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ผมไม่ถูกกับหมานี่จริงๆ
熱々でしょ。
หลังจากที่ทุกคนเห็น Lakoi ลงอบิสหลายรอบ น่าจะเข้าใจว่าทำไม Lakoi ถึงไม่ถูกกับไอหมาบ้านี่
みんなは俺が守
見切りました。
師匠の技を食らいなさい。
やっはったはってそこふんやっ無我の境地。
เราว่าเรา timing ไม่ค่อยดีว่ะใช่ไหม ผมกะเลือดบอสไม่ค่อยดีเลย
霹靂先陣。
グオパ
くらえ。
โอ้โหพลังงานไม่เต็มเลย ไม่นะเซียงหลิง ER 140 ของเรา
みんながそばにいて。
裁きの雷。
แม้แต่ไรเดนก็ Energy ไม่มา
熱々でしょ。
<laughs> ก็กดปาดเร็วไปหน่อยแน่เลย
へっ、いや。
แต่ถ้าไม่กดปาดก็ไม่รู้จะเอา damage จากไหนมาตอนแรกนะก่อนหน้านี้ อุ้ยกดตอนเบเน็ตหมดอีก
逃げ道はありません。ここより寂滅の時。
ทันไหม20 วิ ใจเย็นๆเดี๋ยวมันพายุหมดอ่ะเอามันชุดนี้แหละ
はっ。剣女盤石。全力攻撃。天道万象。
โอ้มันพายุนานไปวะ
火を吹け。
ผมขอ retry รอบนึงผมขอ retry รอบนึง ผมว่ามันน่าจะได้นะผมว่ามันน่าจะดาวเต็มได้ ถ้าเกิดเราเลือก buff ใหม่แล้วก็เล่นดีๆ
の仕事は排除するべきですね。
ไอ้ฝั่งเนี้ยเร็วอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลย
参る。ふっ。
にゃっ。
เฮ้ยทำไมรอบนี้พลังงานอายากะไม่มาวะ
関係よ、取った。雪を前。
し風よ、そこだ。
にゃっ。
โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังถือว่าเร็วอยู่ อ่ะมาดูรอบนี้กัน เราต้องบริหาร burst ยังไงวะผมว่าผมต้องกดผมต้องเก็บเซียงหลิงไว้ผมต้องเก็บเซียงหลิงไว้ใช่ไหมแล้วผมต้องกดของไรเดน
剣女盤石。
熱々でしょ。
รอบนึงผมต้องกดของไรเดนปาดมันรอบนึงตอนที่มันลงพื้นมา อ่ะมาแล้วไรเดนได้แล้วเดี๋ยวเราเอาเบนเน็ตกับไรเดนเล่นก่อน
難攻不落。みんながそばにいてくれれば絆。
นี่ไงมาแล้ว
稲光、
นี่เล่นก่อน
すなわち永遠なり。やっはっ、ふん、逃げ道はありません。はっ、ふっ、やっ。
よし、出発だ。燃えろ。
て、見切りました。たっ、はっ、
ทีนี้พยายามรีพลังงานไรเดน
たっ、やっ。
โอเคได้พลังงานไรเดนแหละถ้ามันเปิดโล่จังหวะเนี้ยถ้ามันเปิดโล่จังหวะนี้จะสวยมาก จะสวยมาก
ガンザル89。
เปิดโล่แล้วเปิดโล่แล้ว
霹靂先陣。
นี่รอบนี้เรา burst เรามี burst พร้อมด้วยรอบนี้เรามี burst พร้อม
揺らぐことなし。
ผมว่าผมกดจงหลีใส่อันนี้เลย
天道ここにあり。
ได้ไป
いざ。
เปิดโล่ลดต้านทานแล้วก็เบนเน็ต
難攻不落。くらえ。
burst
全力攻撃。
เซียงหลิง burst
師匠の技を食らいなさい。
ไรเดนมาโอ้ยรอบนี้ต้องได้แล้ว
無我の境地。
ชาตีตามสูตร N3C N2C N1C ไอ้เหี้ย N1C ไม่ติด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้ว
料理の時間だよ。
ตายดิ ตายดิ ตายดิเฮ้ย เอ้ยได้แล้ว เฮ้ย3 ดาวแล้วโอ้โหสุดยอด โอ้โหงัดสุดงัดสุดจริง เมื่อกี้ชนะเพราะ buff ไอ้นี่บอกว่า buff อบิสด้วยปะถ้า buff อบิสไม่ดีอาจจะแพ้นะเมื่อกี้
雲が借りなく。
ご助力を。
岩王帝君のために。
神里流。透明。あれ狂いなさい。
はっはっふっ。
にゃっ。ついてよ。雪を前。
โอเคนี่เราได้เรียนรู้จากอบิสในรีวิวไอดีรอบที่แล้ว ทำให้เราเล่นดีขึ้นนิดหน่อย <laughs> เอามา ไอ้บอส2ตัวเนี้ยนะขอแค่ฆ่ามันพร้อมกันอะ
話が通じないなら。
เฮ้ยกดผิดเอ้ยกดเบนเน็ตก่อนอุ้ยอย่าเลียนแบบนะ
みんながそばにいてくれれば傷。
稲光、すなわち永遠なり。
มันต้องกดเบนเน็ตก่อนนะอย่าเลียนแบบนะทุกคนเมื่อกี้น่าเกลียดมากเลย เฮ้ยพลังงานเสียงหลิงหายไปครึ่งนึงเมื่อกี้
裁きの雷。
โอ้โหผมนี่ก็วิ่งจน stamina หมดตลอด
全力攻撃だ。
ไม่เป็นไรกูเล่น2ตัวนี่แหละไม่ต้องให้เสียงหลิงระเบิดแล้ว
ここより寂滅の時。
ไรเด่นกับเบนเน็ตนี่แหละมา
見切りました。
天道ここにあり。
โอ้นาทีเดียวเองว่ะทันไหม
剣女万
เราอาจจะไม่ได้9ดาวนะเราอาจจะได้แบบ8ดาว เราขออภัย
みんなは俺が守る。
稲光、すなわち永遠なり。
โอ้โหตัวนั้นตายแล้วอะ ไม่ทันน่ะ ไอ้เชี่ยผมโดนอย่างนี้อีกแล้วอะมันฟื้นอีกแล้วอะ
いざ。全力攻撃だ。
無我の境地。
ตายเหอะ ตายเหอะ เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ย9ดาวแล้ว <laughs> เอ้ยเอาว่ะ เออได้เว้ย สำเร็จโอ้โหอบิสรอบนี้เทคนิคเยอะนะทุกคนแบบไอ้เรื่องแบบเลี้ยงเลือดบอส แล้วก็ไอ้บอสห้อง2อะไรเงี้ย ก็โอเคนะครับผมก็ ในที่สุดนะครับก็ ID นี้ก็ผ่านได้นะครับ ดาวครบนะครับก่อนหน้านี้น่าจะไม่ครบนะใช่ไหมเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยครบเลยยะ โอ้โหนี่กำไรเนี่ยกำไรคนถูกรีวิวมากเลยก็ประมาณนี้นะก็คือ ID ของคุณ ตั้มค่านะครับผม แต่ ถ้าเราเล่นให้แบบนี้มันจะเป็นเหมือนไปแบบปล้นชัยชนะเขาเปล่าวะเนี่ย <laughs> ก็เจ้าของ ID คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าแบบนี้ถือว่าดีหรือถือว่าไม่ดีนะครับ เพราะบางทีแบบเจ้าของ ID อาจจะอยากเล่นเองมากกว่าผมรู้แล้วใครที่อยากเล่นเองมากกว่าแล้วไม่ให้ Lakoi เล่นให้อ่ะเดี๋ยวตอนได้รีวิวอ่ะ เดี๋ยวผมจะถามแล้วกันนะว่าให้เล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะผมกลัวว่าบางคนอาจจะอยากเล่นเองแล้วแบบพอเราไปเล่นให้เขาเต็มอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบอ้าวแล้วกูเล่นอะไรนึกออกไหม ยังไงก็ตามนะครับก็หลังจากล้มเหลวมาหลายคลิปนะครับคลิปนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับนี่ก็คือการรีวิวไอเดียของคุณตั้มค่านะครับก็เป็นแนวทางการจัดทีมได้มั้งก็เอาทีมแรงๆไปอยู่ห้องบนแล้วก็เอาตัวหินตัวหนึ่งไปอยู่ห้องล่างแล้วก็อีก3ตัวเนี่ยต้องเอาแบบแรงๆเลยนะเพราะมันเหมือนสล็อตมันน้อยลงในการอัด damage อะเนาะ แต่จริงๆผมเห็นบางคนเล่น2ตัวยังผ่านได้เลยก็ไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อยเพลงก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย